หลังจากที่เก็บบักพริกแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอกันเนาะ กับสายๆแบบนี้ ตัดกะเพราเพิ่ม พูนพ่อใหญ่กำลังตัดพูน ตัดกะเพราเพิ่มจาก ร้อยหนึ่งก่อนว่าสั่นเพิ่นว่า เช้าได้บักพริกแล้วสองกิโล นี่บักฮุง หน่วยบ่งามแล้วล่ะเริ่ม บ่งามแล้วซุ่มงามๆก็เก็บ ส่ง ตลาดละนี่ก็ กรอบดีแท้ดอกเนาะบักฮุงก็ได้ดำเนินสะดวก พันดำเนินแต่ว่าหักมันก่าย นี่เอาไว้กิน เอาไว้ตำกิน พูดอะ หน่วยปอมๆแปมๆขายบ่ได้ นี่กำลังตัดกะเพรา นี่แปลงกะเพรา อันนี้ สาระแหน่ เอาเก็บใส่ไว้บ่ให้มัน บ่ให้มันตาย อืมตัดกะเพราแปลงนี้ แปลง อันนี้ตัดไปแล้วนี่ พูนไปมองพูนพ่อใหญ่กำลังตัดอยู่ งามอยู่เด้พุ่นนะ อันนี้นี่ แต่งบ่ยากดอกเพราะมันงาม มัดบืดเดียวเท่านั้นแหละ ตัดแล้วแล้วก็ไปแต่ง เอาใบขี้ไล่ๆเอาดอกแก่ๆออก สุด สุดตัดกะเพราส่งขาสั่นพุ่นนะ
ร้อนเด้อร้อนเด้อ
ร้อน อืมงาม แปลงนี่งาม ยังบ่ทันได้อัน แก่คักดอกมันนะ บ่เป็นลูกเนาะพ่อเนาะ
อืม
อืมอันนี้เสี้ยนตัดกะเพราเสี้ยนตัดผัก พุ่นน่ะ อันนี้บักฮุ่งเสียไว้จังสีบ่เนี่ยพ่อ
บัวเดี๋ยวออกได้สองต้นนี่
อืม อันนี้โหระพาโหระพากะ ปลูกยากคักเนาะแนวบ่ได้ใส่สารเคมี มีตั้งแต่ ว่าแต่หว่านเบี้ยขึ้นมาก็เป็นโรคโลด โหระพาก็ได้ เด้ตัดได้แล้วก็สิ ได้ เดี๋ยวสิไปแต่ง แต่งแล้วค่อยมัด บรรยากาศน้ำหัวน้ำสวน มีกะเพรา มีแมงลัก มีโหระพา มีมะละกอ มะเขือ มะเขือคืนบ่
เครื่องหืนแกงใส่
อืม
ปลาไหล
เขือหืน
ใครมีปลาไหลมาเอามะเขือหืน
คนอีสานเขาเอิ้นมะเขือคืน สิพามาเบิ่งอันหนึ่ง พามาเบิ่งต้นหนึ่ง มักซีดามักซีดาขี้นก อันนี้ซื้อมาด้วยนี่ซื้อต้นมันมาต้นละยี่สิบห้าบาท โว้เป็นลูกหน่วยเป็นดกดกขนาดเบิ่ง เบิ่งหน่วยมัน ขี้นกอีหลี ลองมาปลูกเบิ่งพูดอ่ะ ดกกากสากอยู่ ดกคักท่านได้กินจากหน่วยอยู่ท่านได้สุก พี่ ดกคุณ บรรยากาศในสวน ต้นมะม่วง ม่วงเขียวเสวย
สี่สามลดมายี่สิบคะแนนแต่ว่ารอบนี้มันทำได้อ่ะ
อันนี้บักมี่
ได้น้อยได้ไง
บักมี่เหรียญบาทขนุนเหรียญบาท เนื้อบักใหญ่เด้อค่ะเด้อ พูดอ่ะ คุณ ขนุนเหรียญบาท ประสัน บรรยากาศในหัวในสวนพี่น้อง
ขอการเดินกลับไปอีกรอบนึง
ไปต่อให้มันจนครบจนนั่นแหละเอา
อันนี้นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห อืม คันแม่นั่นขายบ่ได้เนาะสุปีสิต้มน้ำกินนะปีนี้บ่ได้ต้ม ขี้ข้านเลยบ่ได้ต้ม อันละให้เบิ่งบรรยากาศในหัวในสวนพี่น้อง กระปูบ่สุย่างละเฮากินได้ขายได้ อืม อันน่ะก็สั่นก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ได้คะแนนมันลดได้ไง
พาร์ทฟังกันสิมันลดลงมา